สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์ที่ 13 หน่วยวันแม่ของเรา วันนี้เราจะเรียนเรื่องกิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันแม่ ประจำวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปเลยนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองให้ห่างไกลโควิดโดยการใส่แมส เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรกับคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักนะคะลูก และล้างมือบ่อยๆ เมื่อไปสัมผัสสิ่งของ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ เพื่อให้ห่างไกลโควิดนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องกิจกรรมต่างๆในวันแม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันแม่แห่งชาติ 1. ประดับธงตามอาคารบ้านเรือนหรือสถานที่ราชการต่างๆ ก็จะมีธงสีฟ้าคู่กับธงชาติของเรานะคะ ต่อไปจัดกิจกรรมวันแม่ ในสถานที่ราชการอย่างเช่น โรงเรียน สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือสถานอบต.อนามัยก็จะมีการจัดกิจกรรมวันแม่ แต่ขณะนี้โควิดมันระบาดเยอะมากหนึ่งแหละเราไม่ได้มาโรงเรียน ไปตักบุญทำใส่บาตรตอนเช้านักเรียนอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ แต่เราสามารถจัดกิจกรรมวันแม่ได้ที่บ้านคือไหว้แม่ของเราที่บ้านเองค่ะ ต่อไปกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆนะคะ อาสาสมัครทหารตำรวจหรือประชาชนก็จะไปบำเพ็ญประโยชน์ในวันแม่แห่งชาติเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปสิ่งที่เด็กๆที่ต้องทำคือไหว้แม่ของเรานำพวงมาลัยไปกราบคุณพ่อคุณแม่ของเรานะ เพื่อเป็นสิริมงคลขอพรแก่บิดามารดาของเรานะคะ ต่อไปงานศิลปะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนกากบาททับภาพที่เหมือนกัน อย่างเช่นกอไก่ มีรูปโทรศัพท์ กระเป๋า โทรศัพท์ กาน้ำร้อน นักเรียนกากบาททับรูปอะไรคะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยเร็วถูกต้องค่ะ โทรศัพท์2เครื่อง อย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัวลอลิงไต่ลาวค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีแดงคัดกอไก่ วันนี้ให้เขียนตัวถอฐานเข้ามารองค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีแดงภาษาอังกฤษ Big and Bold วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนอักษรภาษาอังกฤษตัว X X X-ray พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดคัดตัวเลข วันนี้เขียนตัวเลข 9 อาราบิกพร้อมกับระบายสีแมว 9 ตัวให้คุณครูด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ